ในลำดับต่อไป เป็นเวลาปฏิบัติธรรม คือการอบรมจิตของตน ให้สงบ และให้รู้แจ้ง การทำจิตของตนให้สงบ ก็คือเป็นการ ขจัดอกุศลธรรมส่วนกลาง ได้แก่นิวรณ์ทั้งห้า หรืออกุศลวิตก ดังที่กล่าวมาแล้วบ่อยๆ โดยใจความก็คือ ทำใจของตนให้สะอาด ควรแก่การรับธรรมเบื้องสูง หรือทำใจของตนให้ผ่องแผ้ว พ้นจากอำนาจของอกุศลคือนิวรณ์ จะได้เกิดภูมิธรรมคือปัญญา ดังได้กล่าวมาบ่อยๆว่า ใจ เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ในความเป็นไปในชีวิตของเรา เฉพาะอย่างยิ่ง ความเป็นไปในการปฏิบัติ ถ้าใจของเราผ่องแผ้วใจของเราสะอาด เป็นกุศล การทำการพูดการคิด ก็เป็นกุศลตาม ถ้าใจของเราไม่สะอาด แม้ช่วงหนึ่งในขณะใด ในขณะนั้นก็อาจทำพูดคิด ในสิ่งที่เป็นอกุศลได้ การทำใจสะอาด ให้เกิดความสงบดังได้กล่าวมาแล้ว โดยวิธีการ เพ่งภาวนาอยู่ก็ดีคือพุทโธพุทโธ หรือ เพ่งพิจารณา กายนี้ก็ดี เป็นอสุภะเป็นปฏิกูล เป็นสักว่า กายนี้สักว่ากาย ไม่ใช่บุคคลตัวตนเราเขาก็ดี เพื่อเป็นอุบายให้เกิดความสงบ ความเพ่งจนเกิดความสงบอย่างหนึ่ง ความพิจารณา จนเห็นจริง เกิดความสงบอย่างหนึ่ง คือการพิจารณาเมื่อเห็นจริงแล้ว ความที่จิตเคยยึดติดอยู่ในอารมณ์นั้นก็ไม่มี เหมือนกับว่าบุคคลที่มีความโกรธอยู่ ใช้สติปัญญาพิจารณาเห็นโทษแห่งความโกรธ ว่าทำใจให้เดือดร้อนให้เกิดความวุ่นวุ่นวุ่นวาย บางทีเราไปโกรธคนเขาที่เขาไม่ได้โกรธเราเลย หรือบางทีเขาไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรด้วยไปโกรธเขาไม่ชอบเขา นึกคิดไปเรื่อยเรื่องราวต่างๆในคนคนนั้นเขาอยู่สบายเขาไม่ได้มีอะไรเลยเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลย แต่เราที่เร่าร้อน จิตของเราเต้นเป็นแรงเป็นกา ถึงตัวไม่เต้นจิตมันเต้น เพราะความนึกคิด เพราะจิตที่โกรธนั้น ในลักษณะของความ ฟุ้งซ่านหรือเดือดพล่าน ในอารมณ์ที่ไม่พอใจ ครั้นเมื่อเราพิจารณาเห็นตามความเป็นจริง ว่าสิ่งเหล่านั้น ความโกรธนี้ไม่มีคุณ ความโกรธนี้ ผู้อื่นเขาไม่ได้โกรธเลย เรามัวโกรธอยู่แต่คนเดียว โกรธทีไรใจก็เร่าร้อน ในขณะใจเร่าร้อนทำอะไรก็ไม่เรียบร้อย พูดอะไรก็ไม่งาม นึกคิดอะไรก็ฟุ้งซ่าน หาความสงบได้ไหม ยิ่งโกรธมากความสุขก็หายไป โกรธมากเท่าไรความสุขไม่มีเหลือ มีแต่ตัวความโกรธหรือความพยาบาทเกิดขึ้น เมื่อความสุขหรือความสงบหายไป คุณชาติแห่งบาป ก็จะเกิดขึ้นในจิต คิดเบียดเบียนเขาบ้าง กลั่นแกล้งเขาบ้าง ฆ่าเขาบ้าง เมื่อความโกรธเกิดขึ้นเต็มที่แล้ว เมื่อรู้อย่างนี้แล้ว รู้ตามความเป็นจริงแล้ว เห็นดังกล่าวแล้ว พิจารณาตามความจริงแล้วว่าเป็นโทษ พอรู้เห็นว่าเป็นโทษ เป็นของไม่ดี จิตนั้นมันก็จะปล่อยวางเอง ไม่ต้องไปบังคับให้วาง ไม่ต้องไปบังคับให้เชื่อ เห็นด้วยจิตที่พิจารณา ซึ่งมีปัญญาเข้าประกอบ เมื่อเห็นแล้วความโกรธก็หายไป เมตตาธรรมเมื่อพิจารณาก็จะเกิดขึ้น เมื่อเจริญขึ้นก็จะเกิดขึ้น น้ำขุ่นออกไปน้ำใสเข้ามา โดยธรรมชาติที่รู้ตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้นที่ท่านสอนว่า พิจารณาเกสาโลมานะขาทันตาตะโจ ให้เป็นของปฏิกูล คืออย่าเห็นว่า สิ่งเหล่านี้เป็นของสวยของงามน่ารักน่าใคร่ จะเป็นสภาพความเป็นไปในขณะใดก็ตาม เด็กก็ตาม หนุ่มสาวก็ตาม แก่เฒ่าก็ตาม แท้จริงไม่ว่าอะไรแต่ละอย่างละอย่างผมขนเล็บฟันหนัง อยู่กับของปฏิกูลทั้งสิ้น เป็นไปกับของปฏิกูลทั้งสิ้น เป็นแต่เพียงว่าในวัยหนึ่ง สรีระร่างกายที่กำลังสมบูรณ์เต็มที่ อะไรอะไรก็อยู่ตามปกติ หูตาคิ้วจมูกปาก ผิวพรรณต่างๆอยู่ตามปกติกำลังอิ่มกำลังเต็มที่ ซึ่งก็ไปสมมติยึดถือกันว่าเป็นของสวยของงาม แล้วสิ่งเหล่านี้ก็ค่อยเปลี่ยนแปลงไป จากผมดำก็เป็นขนผมขาว ผิวหนังที่เคยเต่งตึงก็เหี่ยวย่น ฟันที่เคยมั่นคงก็โยกคลอน ปากที่เคยเป็นปกติก็บูดเบี้ยว ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมค่อยๆคลายออกมา ตามความจริงๆที่พระผู้มีพระภาคเจ้าสอนให้พิจารณาไว้ เพื่อให้รู้ตามความเป็นจริงว่าต้นเป็นอย่างนี้กลางเป็นอย่างนี้ปลายเป็นอย่างนี้ ในลักษณะในความเป็นไป เมื่อรู้เห็นตามความเป็นจริงแล้วจะพบคนอยู่ในลักษณะไหนก็รู้เท่าทันตามความเป็นจริงหมด อย่ามาหลอกอย่ามาแต่ง ด้วยสีสันประการใดก็ตามรู้เท่าทันตามความเป็นจริงหมด เมื่อความรู้เท่าทันตามความเป็นจริงที่เกิดขึ้นกับจิต ความยึดถือก็ปล่อยวาง ความรู้ก็ปล่อยวางเหมือนกับว่า ผลไม้ผลหนึ่งที่เขาฉีดยาพิษไว้ คนไม่รู้ที่เขาผลไม้กำลังกำลังงาม น่าบริโภค เห็นเข้าก็อยากได้อยากไปกินซื้อไปกิน ถึงแก่ความตาย ส่วนคนที่รู้ว่าผลไม้งามผลนี้ข้างในมียาพิษ อย่าว่าจะซื้อให้ก็ไม่เอา หรือจ้างให้กินก็ไม่เอา ฉันใด ผู้ที่ใช้ปัญญาพิจารณากายนี้เห็นเป็นปฏิกูลแล้ว จิตก็คลายกามความกำหนัด จิตก็จะเกิดความผ่องแผ้วผ่องใส พิจารณาได้มากเพียงใด ใจก็จะผ่องแผ้วมากยิ่งขึ้นนี่พูดถึงวิธีภาวนาด้วยการพิจารณา อันจะเกิดอารมณ์อย่างนี้ บางทีก็พิจารณาไปเช่นเกสาโลมานะขาทันตาที่เคยชี้แจงบ่อยๆกลับไปกลับมา ก็อาจจะเกิดนิมิต ขึ้นในข้อใดข้อหนึ่ง ก็เกิดความสงบขึ้น เห็นสรีระร่างกายตัวนั้นเช่นปอดหัวใจเป็นต้น เห็นสภาพนั้นอย่างชัดเจน เมื่อเห็นสภาพนั้นอย่างชัดเจน สิ่งที่เห็นนั้นไม่มีอะไรงาม แต่ละอย่างละอย่างเป็นของปฏิกูล ทั้งสิ้น ยิ่งกระเพาะด้วยแล้ว กระเพาะลำไส้ด้วยแล้วก็ยิ่งปฏิกูลหนัก เพราะต้องผ่านอาหาร เข้าไปออกไปเข้าไปแล้วออกไปอยู่ทุกวัน ถ้วยชามภาชนะ ถ้าเราใส่ของแล้ว ไม่ได้ล้าง แล้วก็เอามาใส่อีกแล้วก็ไม่ล้างจะเป็นอย่างไร คราบอาหารต่างๆก็จะเกาะเกอะกรัง กระเพาะลำไส้ของเราก็เหมือนกันใส่อาหารแล้วใส่อีกใส่แล้วใส่อีก เราไม่เคยเข้าไปล้าง มันก็มีสภาพเป็นของโสโครก เป็นเลอออกมาก็เหม็น บางคนหายใจออกมาก็เหม็น บางคนพูดมาก็เหม็น ส่วนการผายลมนั้นไม่ต้องพูดถึง ไม่ว่าเด็กไม่ว่าหนุ่มสาวไม่ว่าแก่ ผายลมออกมาก็เหม็นทั้งนั้นเหมือนกันหมด เพราะอะไร เพราะภายในเต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆท่านสอนให้พิจารณาอย่างนี้ จนเห็นชัด ขณะที่พิจารณาไป ก็เหมือนกับว่าได้ฝักซักฟอกใจไปคือซักฟอกจิตไป ให้จิตค่อยรู้ค่อยเห็นค่อยรู้ค่อยเห็นเป็นไป พระพุทธเจ้า ได้พาพระนันทะ ไปดูหลุมศพบ้าง ไปดูคนตายบ้าง ไปดูนางฟ้าบ้าง ไปดูสิ่งปฏิกูลต่างๆบ้าง ว่าที่สวยงามนักคือนางฟ้าเป็นอย่างนี้ แล้วตายแล้วก็เป็นอย่างนี้ มีสภาพนี้เหมือนกันหมด จนเกิดความสังเวชรับปลงตก คือมีปัญญารู้แจ้งรู้แจ้งเห็นจริงขึ้น ก็ไม่เกิดความยึดถือ จิตก็ปล่อยวาง สิ่งที่ยึดถือมาก็ปล่อยวางหมดจิตก็เป็นอิสระ ความผ่องแผ้วของจิตที่เห็นแล้วรู้แล้ว ไม่เข้าไปยึดถืออีกแล้วความมัวหมองต่างๆก็ไม่มี ถ้าทำได้เพียงชั่วขณะ ก็เป็นคณิกะสมาธิ ถ้าทำได้เป็นพักๆนานๆก็เป็นอุปจารสมาธิ ถ้าทำจนจิตชัดเจนอยู่สม่ำเสมอแน่วแน่ เป็นหนึ่ง ไม่มีอื่นมารบกวนอีกก็เป็นอัปปนาสมาธิ นี่พูดถึงสมาธิในทางพิจารณา ส่วนสมาธิในการเพ่งก็ที่ทำกันอยู่คือพุทโธพุทโธ ก็ต้องมีสติคอยกำหนด รู้อยู่กับพุทโธนั้น จนใจไม่รับสิ่งอื่นรับแต่พุทโธอย่างเดียว และในที่สุด ก็ค่อยๆเบาลงเบาลง จิตที่เบา เป็นจิตที่ใกล้สมาธิ จิตที่ยังหนัก ยังมืดห่างสมาธิ เวลาทำสมาธิต่อละแต่ละครั้ง เมื่อนึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จนอิ่มใจแล้ว พยายามทำให้ใจนี้เบาก่อน หายใจก็เบาๆทำให้ใจเบาๆเพราะจุดที่ว่าทำให้ใจนี้เบานั่นแหละ ผู้ที่บำเพ็ญกรรมฐาน จึงควรฉันอาหารเพียงมื้อเดียว เวลาเดียว และอย่าให้มากนัก คือถ้าอิ่มมากเกินไปจิตมันจะหนัก มันมีส่วนอยู่ด้วย แต่ถ้าน้อยเกินไปจนหิวโหย ไม่มีกำลัง ก็ขาดมัชฌิมาขาดสายกลาง ต้องพอเหมาะพอดี พร้อมที่จะทำให้จิตเบาก็ได้ไม่อึดอัดเรื่องอาหาร นั่นคือจะทำให้จิตเป็นสมาธิง่าย เพราะฉะนั้นเวลาทำสมาธิพร้อมแล้วจึงต้อง หายใจเบาๆทำจิตเบาๆและจิตที่เบาๆนี้ บังคับง่ายด้วยสติ อยู่ในลักษณะไหนก็บังคับง่าย ไม่ค่อยจะดื้อกับสติที่กำหนดรู้อยู่ จิตจึงรวมได้ง่ายสงบได้ง่าย กำลังรวมของจิต ต้องอยู่ในสภาวะที่เบาจึงจะรวมง่าย ถ้าสภาวะของจิตอืดอาด มืดมน ก็ทำให้รวมยากจึงต้องหาวิธีการอื่นๆชำระในข้อนั้นเสียก่อนคือชำระในส่วนหยาบเสียก่อน เหมือนกับไม้ ที่ในช่างเขาเอามาแต่ง ถ้าไม้นั้นยังขรุขระมากเขาก็ใช้เครื่องมือหยาบ ฝานบ้างกบบ้าง ถากตกแต่ง เพื่อให้มีผิวเรียบ มีผิวเรียบ ถ้าไม้นั้นมีผิวเรียบสมควรแล้ว ดีแล้ว เขาก็ จะแต่งมันก็เพียงเล็กน้อยคือใช้กระดาษทราย และก็ลงน้ำมันน้ำยา ก็จะเกิดความสวยงาม จิตก็เหมือนกัน ถ้าฟุ้งซ่านมากนัก ก็อาจจะต้องใช้วิธีข่ม คือข่มจิตไว้นานๆเช่นนึกพุทโธก็นึกพุทโธเร็วๆนานๆ และมีสติรู้อยู่ในการนึกพุทโธนั้น แล้วนานๆเข้าก็ค่อยผ่อนดูว่า จิตพอจะยอมกำหนดรู้ได้หรือยัง ถ้ายังไม่ยอมก็ต้องทำต่อไปอีก หรือไม่ก็หายใจเข้าออกให้สั้นให้นะให้ยาวๆอึดใจไว้ผสมบ้างพอสมควร จนฝ่าจะรู้สึก ในใจเบา ก็แสดงว่า จิตย่อมอ่อนลงและยอมรับได้ง่าย เพราะฉะนั้นการภาวนาจึงต้องมีอุบายวิธีต่างๆ เพื่อให้เหมาะสมกับความเป็นไป เพราะเมื่อจิตอ่อนแล้วที่เขาเรียกว่าจิตควรแก่การงาน สติปัญญาพร้อมแล้วปล่อยวางอุปาทานแล้ว อินทรีย์แก่กล้าแล้วควรแก่การรับฟังพระธรรมเทศนา ที่พระพุทธเจ้าสอนว่า <coughs> ที่พระพุทธเจ้าทรงสอน อนุปุพพิกถาบ้าง และอื่นๆบ้างและจึงสอนอริยสัจสี่ภายหลัง ก็เพื่ออุบายแต่งจิต <coughs> ให้เบาบางจากกิเลสให้ถึงพร้อมในความ ให้อินทรีย์พรั่งพร้อม คือความเป็นใหญ่ ศรัทธาเป็นใหญ่ วิริยะเป็นใหญ่ สมาธิเป็นใหญ่ ปัญญาเป็นใหญ่ สติเป็นใหญ่ เมื่อเหล่านี้พร้อมกันเรียกว่าพร้อมด้วยอินทรีย์หรืออินทรีย์พร้อมแล้ว สมควรแก่การฟังธรรมเบื้องสูง ก็จะพ้นได้ เพราะฉะนั้น การปฏิบัติทางจิตก็เหมือนกัน ต้องพยายามปัดฝาดอกุศลต่างๆให้จิตเกิดความผ่องแผ้ว จิตเบาพร้อมแล้วที่จะภาวนา ทั้งเพ่ง หรือทั้งพิจารณา และเมื่อทำได้ขั้นนั้นแล้วภาวนาไป จิตก็จะสงบได้ง่าย จิตสงบด้วย ลักษณะอย่างไรพึงมีสติปัญญารู้ กำหนดรู้นั้นไว้เฉยๆมีจิตเพ่งดู พร้อมด้วยสติ ถ้าสงบได้เดี๋ยวเดียวเราก็รู้ว่านี่เป็นคณิกะสมาธิ เป็นพักๆก็เป็นอุปจาระเป็นต้น แล้วก็จำวิธีการต่างๆไว้ ว่าจิตสงบ ต้องทำอย่างนี้เป็นอย่างนี้ ในอุปนิสัยของเราหรือในบุญวาสนาของเรา จำหนทางนั้นไว้ แล้วก็ฝึกอารมณ์เหล่านั้นให้มากๆจิตก็จะสงบนานมากขึ้นมากขึ้นกว้างมากขึ้น จนมีพลังคือสติก็เป็นพละสมาธิก็เป็นพละ เมื่อมีกำลังแล้วนั่นแหละจึงควรแก่การพิจารณาให้เกิดปัญญา คือความรู้แจ้งเห็นจริงต่อไปเพราะฉะนั้น หน้าที่ที่สำคัญเมื่อมีศีลดีแล้ว พึงตั้งใจปฏิบัติในสมาธิ ด้วยการพิจารณาก็ได้ด้วยการเพ่งก็ได้หรือ ปกติเราภาวนาเพ่งอยู่แต่ว่าในขณะเริ่มใหม่อารมณ์ที่จะตั้งสมาธินั้น ยังไม่สะดวกกับการเพ่งก็ต้องพิจารณา ถ้าใจใจสว่างก่อนก็พิจารณาถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ จนใจสว่างดีแล้ว ก็พิจารณา ให้ใจเบาแล้วก็ภาวนาต่อไป ในบทที่เคยภาวนา เฉพาะอย่างยิ่ง เน้นหนักลงสติ สติให้เกิดความประณีตหนักแน่น ในการที่พิจารณาว่าพุทโธพุทโธนั้น สติเป็นธรรมะที่สำคัญ และเป็นตัวธรรมะที่คุมจิตได้ เมื่อสติเหนือกว่าคุมจิตได้เมื่อใดเมื่อนั้นจิตก็สงบ และเมื่อจิตสงบแล้ว สติกับสมาธินั้นอยู่ด้วยกัน แล้วสติกับสมาธินั่นแหละไปคุมปัญญาคือใช้ปัญญาพิจารณา สมาธิสติ ปัญญาดูด้วยกันก็จะเกิดความรู้แจ้งเห็นจริง แนวทางสำคัญที่เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้น จะถึงซึ่งปัญญานั้น ต้องผ่านสมาธิให้แคล่วคล่องว่องไวหนักแน่น มั่นคงดีเสียก่อนดังนั้นต่อนนี้ไป จงตั้งใจพยายามอบรมสมาธิของตนให้มีกำลังแก่กล้าให้เป็นสมาธิพละสติพละดังได้กล่าวมาแล้ว ก็จะเกิดความมั่นคงทางจิตสมควรแก่การพิจารณาให้เกิดปัญญาตามคำสอนของพระศาสดาต่อไป